ก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกๆคนนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาบอกในเรื่องของการอำนวยความสะดวก ในเรื่องของการทำรายงานหรือการเขียนรายงาน ซึ่งในตัวนี้อาจารย์จะให้นักเรียนเห็นว่า ไฟล์ของอาจารย์ก็คือไฟล์จริงอยู่ในตัวของ Mac นะครับ อยู่ในตัวของ MacBook นะครับ แล้วไฟล์ที่อาจารย์จะเปลี่ยนแก้ไขที่ตรวจสอบที่มันมีคำผิดนี่เนี่ยมันอยู่ใน iPad นะครับ มันอยู่ใน iPad ดังนั้นเวลาการดำเนินงานเนี่ยเราก็จะมาเลื่อนในส่วนของเอ่อ Mac ใช่ไหม อันที่หนึ่งใช้ trackpad เลื่อนเลื่อน Mac นะครับ แต่ในส่วนของ iPad เนี่ยเราจะต้องมาใช้มือเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช้มือเลื่อนอย่างนี้เอาเองเนี่ยซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีว่าอันนี้เป็นของเอ่อ Mac ของไอ้ไอ้โปรแกรมใหม่นะครับของ Mac ที่นำมาใช้ก็คือ Apple มามาใช้ก็คือการใช้ Trackpad ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Trackpad ตัวนี้สามารถควบคุมได้ระหว่าง Mac กับ iPad นะครับ มาดูนะตอนนี้อาจารย์ใช้ Trackpad ไอ้ Trackpad นี้ควบคุมในเรื่องของ Mac นะครับนะควบคุมของ Mac แต่ถ้าเราจะไปดูในส่วนของ iPad เราก็ใช้ Trackpad เนี้ยลากไปเลยนะครับ นักเรียนดูนะครับเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในในส่วนของ Mac อยู่นะครับ อาจารย์ก็ลากชิดออกไปเห็นไหมครับ ลากชิดออกไป ลากชิดออกไป แล้วมันก็จะมาโผล่ใน iPad นะดังนั้นนักนักเรียนก็สามารถที่จะมาควบคุมใน iPad ได้นะครับ เห็นไหมสามารถมาควบคุมใน iPad ได้ ตัวนี้ของอาจารย์ก็คือเนี่ยสามารถขยายได้เห็นไหมขยายได้ย่อได้ โดยใช้ Trackpad ดูในส่วนของ Mac นะครับ อันนี้คืออาจารย์จะเอาข้อมูลของอที่แก้ไขในส่วนของ iPad เนี่ยมาลงในส่วนของ Mac ตัวนี้ แต่ถ้าเราจะใช้มือกลับไปกลับมานี่มันค่อนค่อนข้างยุ่งยาก ดังนั้นเราก็มาใช้ตัวนี้แหละครับ มาใช้ Trackpad ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้มันอันนี้มันอยู่ในส่วนของอ่า iPad อยู่ แล้วก็สามารถเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อยๆ มันก็จะมาโผล่ใน Mac เราก็สามารถควบคุม Mac ของเราได้ Mac ก็ขยายได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมขยายได้เหมือนเดิมตามปกตินะ ขยายได้เหมือนเดิมอยู่ที่ข้างล่างนะครับ อยู่ที่การทำงานของข้างล่างนะฮะ นี่เห็นไหมอยู่ที่การทำงานของ Trackpad ข้างล่าง ซึ่งสามารถควบคุมทั้ง iPad และควบคุมทั้ง Mac อ่ะอาจารย์จะย้อนไปดูว่าเราจะไปดูไปควบคุมใน iPad เราก็เลื่อนเมาส์เห็นไหมนักเรียนเห็นเห็นเมาส์ตัวนี้ไหมครับ เลื่อนเมาส์ไปเลยนะฮะ เลื่อนเมาส์ไป เลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆ มันก็จะมาโผล่ใน iPad นะครับโผล่ iPad นักเรียนก็สามารถควบคุมได้นะฮะเห็นไหม อันนี้เป็นความสะดวกสบายของเอ่อ Apple ที่นำมาใช้กับลูกค้านะครับ หลายๆ คนยังไม่รู้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยเวลาการทำรายงานเนี่ย เราจะเอาข้อมูลจาก iPad เนี่ย ดูข้อมูล iPad ด้วย แล้วก็ดูข้อมูลในส่วนของ Mac ด้วยเนี่ย เราก็ต้องใช้ TrackPad ตัวนี้แหละครับ เชื่อมระหว่างของข้อมูล แต่เงื่อนไขตัวนี้ทั้ง iPad และ MacBook จะต้องมี Apple ไอ ดี ตัวเดียวกันนะครับ เงื่อนไขตัวนี้ก็คือทั้ง iPad และ MacBook จะต้องมี Apple ไอ ดี ตัวเดียวกัน ถึงสามารถเชื่อมโยงข้อมูลตัวนี้ผ่าน TrackPad ตัวเดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ